สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวมอเตอร์ไซค์กันบ้างดีกว่าครับหลังจากรีวิวลำโพงมาเยอะแยะแล้วครับ นี่ ตัวนี้จะเป็นมอเตอร์ไซค์ Vespa GTS หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับเป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรวะ วี สาม อ่ะเป็นตัว วี สาม ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า วี สาม เพราะอะไรถึงเรียก วี สาม แต่มันจะมี วี สี่ วี สี่ มันจะเป็นตัวใหม่กว่านี้ คือข้อแตกต่าง วี สาม กับ วี สี่ คือถ้า วี สี่ รู้สึกว่ามันจะมีหม้อน้ำในการระบาย ระบายอากาศแล้วก็จะเป็นตัวใหม่กว่านี้ และแม็กก็จะคนละลายกัน นี่ครับ ถ้าเป็น วี สาม จะเป็นระบายอากาศด้วยพัดลมอย่างนี้นี่เป็นระบายอากาศด้วยพัดลมแบบนี้ครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Vespa GTS นะครับเป็นตัวหนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ผมไม่แน่ใจว่ามันกี่ซีซีแน่นอนน่าจะประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซีนะตัวกระบอกสูบมันนะ เพราะว่าถ้ามันเกินหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซีแล้วพรบมันจะแพงขึ้นอีกพรบมันจะขึ้นไป หกร้อยบาทเลยมันจะแพงตรงนี้แหละแต่ถ้าไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซีมันจะถูกกว่านี้ครับ นี่ครับ ตัวนี้จะให้ดูครับ มีทำอะไรไปบ้างครับก็จะมีติดกล่องหลัง ติดกล่องหลังไป แล้วก็ ไม่ได้ทำอะไรครับใส่ข้างใส่ตะแกรงข้างหน้าครับ ตะแกรงข้างหน้า ตะแกรงข้างหน้านี่ครับ อืมก็เอาไว้พก กระบอกน้ำได้ ไว้มัดกระบอกน้ำครับแล้วก็มีชิวครับผมได้ซื้อชิวมาใส่ใหม่ประมาณพันกว่าบาทอันนี้น่าจะเป็นของปลอม แล้วก็ไม่ตรงรุ่นมันด้วยตัวนี้น่าจะเป็นชิวของสอง สองร้อยห้าสิบมันเลยไม่พอดีครับมันเลยกัดตรงนี้ผมหน่อยหนึ่ง ส่วนชิวด้านบนนี่ซื้อมาอีกห้าร้อยครับเอามาต่อให้มันดูสูงสูง มันก็จะสูงสูงหน่อย นี่ครับ โอเคมีคนมาครับตอนนี้ ก็จะเป็นประมาณนี้แหละ พอดีมีพวกฝรั่งมาขับรถเล่นแถวนี้ครับ มาลุยกันกำลังจะ รีวิวมอเตอร์ไซค์ซะหน่อย โอเคครับมาดูกันต่อครับ ก็ ตัวนี้ของ จี ที เอส มันจะมีข้อได้เปรียบตรง ตรงระบบเบรกครับ ระบบเบรกถ้าเป็นตัว วี สาม ตัวนี้ระบบเบรกยังไม่ใช่ เอ บี เอส นะแต่ว่ามันจะเป็นระบบเบรกธรรมดานี่แหละ แต่ว่าข้อดีของมันคือด้านหลังครับมันจะมีมันจะมีดิสเบรกด้วยเห็นไหม ถ้าเป็นตัวพวก แอล เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ หรือว่าสปรินท์พวกนั้น จะไม่มีดิสเบรกหลังครับ ตัวนี้จะมีดิสเบรกหลังมาให้ด้วย ส่วนยางที่ใช้นะครับตัวนี้ผมจะใส่ยางเบอร์ยางหลังจะเป็นเบอร์หนึ่งร้อยสามสิบทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบสอง ครับเป็นล้อวงเลี้ยวขนาดสิบสองนิ้ว แล้วก็ยางหลังเป็นเบอร์ร้อยสามสิบครับ นี่ร้อยสามสิบส่วนยางหน้าครับยางหน้าผมจะใส่เป็นเบอร์ร้อยยี่สิบ เป็นเบอร์ร้อยยี่สิบนะครับอยู่ฝั่งไหนไม่รู้นั่นแหละ ยางหน้าเป็นเบอร์ร้อยยี่สิบเท่านั้นนะ เบอร์นี่ครับเป็นเบอร์ร้อยยี่สิบ เจ็ดสิบ อาร์ สิบสอง แต่ว่ามันก็จะใส่เบอร์เล็กกว่านี้ก็ได้ครับสำหรับใครอยากที่จะเป็นสายซิ่งให้มันแรงๆกว่านี้หน่อย โอเคเดี๋ยวมาดูกันต่อไป ส่วนท่อ ท่อก็จะเป็นอย่างนี้ครับอันนี้ท่อเดิมมันนะ เป็นท่อเล็กๆเนี่ยท่อเล็กๆของมัน ท่อก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ส่วนล้อแม็กลายนี้ผมไม่ค่อยว่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ระบบโช้คครับระบบโช้คจะเป็นโช้คคู่นะ ตัว ตัว จี ที เอส โช้คหลังจะเป็นโช้คคู่นะเนี่ย ตัวเนี้ยโช้คคู่มีมีสองด้านแต่ถ้าเป็นตัว แอล เอ็กซ์ หรือสปรินตัวนั้นจะเป็นโช้คข้างเดียว นี่ครับโช้ค โช้คมีสองฝั่ง ส่วน ระบบ ระบบการถ่ายน้ำมันเครื่องผมว่ามันถ่ายยากไปหน่อยนะ มันจะอยู่ฝั่งไหนก็ฝั่งนู้นดิ พวกระบบการถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรผมก็เปลี่ยนเองนี่แหละมันก็พอเปลี่ยนได้อยู่ อยู่ตรงไหนวะ จำไม่ได้วะ ผมเพิ่งจะเปลี่ยน <laughs> ลืม นี่ อยู่ฝั่งนู้นมั้งอืม จำไม่ได้แล้วครับ น่าจะอยู่ฝั่งนู้น การถ่ายน้ำมันเครื่องก็ ถ่ายได้ทั่วไปมีกรองน้ำมันเครื่องด้วย โอเคนะน่าจะ รีวิวประมาณนี้เดี๋ยวส่วนดูด้านหน้า ตรงนี้ครับ ผมได้ไปทำใส่จุด ชาร์จแบตเพิ่มเติมมา ก็ เจาะครับตรงนี้เจาะ แล้วก็วิธีแล้วก็มีตรงนี้เอาไว้เปิดเบาะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูเรือนไมล์กันก่อนพอดีมาดูเรือนไมล์แล้ว เรือนไมล์อันนี้ผมมาใส่เพิ่มครับ ใส่ตัว ที่จับเพิ่มขึ้นมา แล้วก็ไอ้นี่เอาเชือกไว้มัดด้วยกันโทรศัพท์ร่วง ไมล์อันนี้ก็วิ่งไปหมื่นเก้าแล้วครับ อืม ส่วนไอ้นี่ไม่ค่อยตรงมัน แบตน่าจะหมดแล้วของผมมันมันชอบเอ๋อครับเวลาไม่ตรงเพราะว่าน่าจะแบตหมดต้องเปลี่ยนใหม่ ส่วนจุดนี้ก็จะมีที่ห้อยมาให้หนึ่งอันห้อยของ และตรงนี้ปุ่มเปิดเบาะ พอกดมันก็จะ เปิดเบาะส่วนตรงนี้ก็จะมีเก๊ะด้านหน้าวิธีการเปิดให้กดกุญแจเข้าไป นี่ครับ พอกดกุญแจก็ เอาไว้เก็บของเก็บอะไรได้ผมทำที่ชาร์จ ที่ชาร์จแบตต่อออกมาอีกจุดหนึ่ง เอาไว้เวลาใส่ power bank แล้วก็วางไว้ในนี้ สำหรับชาร์จ นี่ครับ ส่วน เบาะกดเปิดตรงนี้ แล้วก็เปิดขึ้นมาปั๊บ ก็ ก็กว้างอยู่ มีน้ำเขียวหนึ่งขวดวางได้ สามารถใส่น้ำเขียวได้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเก้าอี้ เก้าอี้พกพา เก้าอี้พกพาครับ คืออันนี้ผมซื้อมาใส่เองเนี่ย แล้วผมก็พกสายพานติดไว้ด้วย เพราะว่าสายพานขาดง่ายครับ ผมเคยขาดมาแล้วรอบหนึ่ง สายพานมันขาด ผมขี่ไปสายพานขาดมารอบหนึ่งแล้วครับ ก็เลยต้องพกสายพานติดไว้ ส่วนระบบน้ำมันให้เติมแก๊สโซฮอล์นี่ แก๊สโซฮอล์ผมจะเติม เก้าสิบห้า ครับ เพราะว่าช่วงนี้น้ำมันมันแพง พอน้ำมันมันแพงผมก็เลยเติม เก้าสิบห้า ดีกว่า เพราะ เพราะว่าโซฮอล์เก้าสิบห้า นะ ถ้าเทียบกับ อี ยี่สิบ ผมว่าโซฮอล์เก้าสิบห้า มัน มันแพงกว่ากันบาทเดียว แต่ว่ามันขี่ระยะทางได้เยอะกว่าไง อืม ถ้า อี ยี่สิบ มันขี่ได้น้อยกว่า นี่ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะกับ จี ที เอส หนึ่งร้อยห้าสิบ ถ้าอยากรู้อะไรก็ถามมาแล้วกัน ผมก็เอาออกออกทริปมาหลายทริปแล้ว แต่ไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่ คืออันนี้คันนี้ผมซื้อมือสองมาไง มือสองมัน มันทำชามมา เดี๋ยวผมปิดกุญแจก่อน เดี๋ยวแบตหมด พอดีอยู่บนเขาเดี๋ยว เดี๋ยวแบตหมดแต่ตาร์ทไม่ติดขึ้นมา เนี่ยครับ คันนี้ผมซื้อมือสองมา มันทำชามหน้ามา แล้วมันก็ทำคลัตช์หลังมา แล้วมันก็เลยเหมือนว่ารถมันแต่งมานะ แล้วผมเอาไปออกทริปขี่ได้ประมาณ ประมาณสองร้อยกว่าโลสายพานขาดกระจายเลย ก็ตอนนี้ผมก็เลยรีบกลับมาทำเดิมแล้ว นี่ครับ ตอนนี้คลัตช์หลังมันชอบดังครับ เป็นกันหลายคันแล้ว ผมก็ไปซื้อสปริงมาใหม่ สปริงคลัตช์หลังมาใหม่ มาเปลี่ยนให้มัน มันก็ดีขึ้นอยู่ เป็นสปริงอ่อนกว่าเดิม น่าจะอ่อนกว่าเดิมแหละ ซื้อมาเปลี่ยนแล้วมันก็เงียบลง โอเค ลืมสตาร์ทเครื่องให้ดู เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูซะหน่อยฟังเสียง เดี๋ยวเราสตาร์ทเครื่องให้ดูแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับ สตาร์ทเครื่องก็จะเป็นเสียงประมาณนี้ เนี่ย อันนี้ก็ยังนี่เงียบแล้วนะ ก่อนหน้านี้ดังกว่านี้อีก ตัวคลัตช์หลังเนี่ย ก่อนอันนี้มันดังกว่านี้อีกนะครับ ตัวนี้มันตอนนี้มันเงียบแล้ว เนี่ย เออจะบอกว่าตรงนี้อีกยางแท่นเครื่องครับ มียางแท่นเครื่องอีกที่ผมซื้อมาแล้วก็ต้องเปลี่ยน ไอ้สีเหลืองๆตัวนั้นน่ะ ตัวนี้ก็ต้องเปลี่ยนเหมือนกัน เพราะยางแท่นเครื่องมัน มันเสื่อมตามกาลเวลา แล้วก็สายคลัตช์ไอ้สายเบรก <laughs> สายสายไม้ สายไม้ก็ขาด ไม่รู้ไปโดนอะไรมาหมาแดกหรือว่าก็ไม่รู้ยังไม่เปลี่ยนเลย มันแพงครับเส้นละห้าหกร้อยก็ยังไม่เปลี่ยน โอเคนะ ก็จะเป็นประมาณนี้แหละ ไม่มีอะไรมากครับกับการรีวิว จี ที เอส หนึ่งร้อยห้าสิบ โอเคครับ แค่นี้ครับ สวัสดีครับ